เรื่องเดิมค่ะจอดรถขายของ
เลือกปฏิบัติตรงนู้น ไม่ไปไล่ตรงต้นสน ผมไม่ได้ไล่เลยผมแค่เดินมาคุยดีๆเลยผมเดินมาบอก เออคุยดีๆมาบอกแบบนี้แล้วทำไมถึงตรงนู้นถึงไม่บอก แล้วทำไมไม่ให้เขาไป
นี่แหละค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่แม่ค้าขายส้มตำตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่เทศกิจบริเวณริมชายหาดนาจอมเทียนในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ บอกว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าไล่กันแบบนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลนาจอมเทียนก็เขาบอกว่าตัวเขาเองก็ออกกฎมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่ใช่จู่ๆจะเพิ่งมาไล่มีกฎห้ามจอดรถขายของตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นหรือว่า 16 นาฬิกาหลังจากนั้นสามารถจอดขายได้ค่ะ
จอดได้ไหมเขาบอกว่าจอดได้แต่ให้เคลื่อน
อ่าครับแต่เราไม่ยอมใช่ไหม
เราไม่ได้เคลื่อน
อ่าครับ
แค่นั้นแหละ
อ๋อครับ
แต่ว่าเขาเป็นตรงนี้ไงที่นี่หนูก็ถามเขาว่าตรงนู้นต้นสนตรงไหนจอดได้เขาก็เลยบอกว่าแค่เขตตรงนี้ไม่ให้จอดแต่ว่าเมื่อเช้านี้หนูก็ไปจอดตรงนู้นก็จอดได้
อ่าครับ
ขณะที่นายอเนกชาติเชื้อเจ้าพนักงานเทศกิจปฏิบัติงานเทศบาลตำบลนาจอมเทียนบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดครับ และจะฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าขอความร่วมมือให้เป็นทิศทางเดียวกัน ช่วงเช้าเนี่ยอย่าเพิ่งมาจอดขายของแล้วกันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาอยากให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมาจอดรถได้เที่ยวบ้าง แบ่งเวลาใช้กันบ้าง ระหว่างพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวครับ
เช้าไปเนี่ยจนถึง 16:00 เนี่ยอยากจะให้เป็นบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยให้เป็นที่จอดของนักท่องเที่ยวบ้าง ไม่อยากให้เป็นพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองที่ค้าขายกันอย่างเดียวนะครับเราแบ่งเวลาให้กันให้นักท่องเที่ยวได้มาจอดเที่ยวเดินเที่ยวเดินอะไรมั่ง
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็ยืนยันแล้วนะคะบอกว่าไม่มีการเรียกเก็บเงินอย่างแน่นอนค่ะเรื่องของการเรียกเก็บเงินเงินทองทองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องผู้ประกอบการไปเก็บเงินกันเองเพื่อนำมาจ้างคนเดินเก็บขยะหลังจากที่เลิกร้านเพื่อรักษาความสะอาดบริเวณรอบชายหาดนะคะเพราะว่าทางเทศบาลเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาเดินเก็บขยะที่ชายหาดเป็นเวลา4วันก็คือพฤหัสถึงวันจันทร์และในช่วงวันหยุดเทศกาลแต่ว่าวันอื่นๆก็ต้องช่วยกันเก็บเองพ่อค้าแม่ค้าก็เลยอาจจะเข้าใจผิดว่ามีเจ้าหน้าที่มาเดินเรียกเก็บเงินค่ะ
ครับ